โอ้ยเพื่อนๆจะได้กินไหมเนี่ย ป้าไม่เคยทำปลานะ แฟนไม่อยู่ด้วย ถ้าแฟนอยู่เขาก็ทำให้ ตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบดูสิจะเสร็จกี่โมง ถ้าขอดเกล็ดนะคะ มันก็จะเลอะบ้าน มันก็จะเหม็นไปหมด บ้านเนี่ย ถ้าหน้าร้อนเขาก็จะไปขอดกันข้างนอก ทำไปทำมาเดี๋ยวก็เก่ง เอามือทำก็ได้ แต่พยายามไม่ให้เนื้อมันช้ำ ก็จับตรง สงสัยเพื่อนโทรมาถามว่าเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคุณเจ๊ แล้วเพื่อนโทรมาถาม ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ ป้ามือป้าก็เลยมาเอามีดนะ มีดตัดหัวมันออกง่ายค่ะง่าย มีดน่ะ มีดน่ะง่าย ตัวที่ไม่เจ็บมือด้วยกรรไกรเจ็บมือ นี่ โอ้ไข่ ไข่มาแล้วเลย ดูไข่ค่ะ ป้าเอาเกลือล้าง ปลาก่อน ไม่ให้มันเหม็นคาวค่ะ แล้วค่อยต้ม ที่นี่มันไม่มีตะไคร้หรอกค่ะ ตะไคร้ไม่มี ต้องใส่หัวหอมแทน ทุกสิ่งทุกอย่างใส่หัวหอมแทน ไม่ให้มันเหม็นคาว เดี๋ยวก็จะเอาไปต้ม แล้วก็จะไปหมักเกลือค่ะ สี่ตัวนี้ก็จะหมักเกลือ ตัวเล็กๆนี่ก็จะต้ม สี่ตัว สี่ตัวเก็บไว้หมักไว้ทอด เดี๋ยวต้มก็ใส่ ใส่เกลืออยู่ค่ะ เกลืออย่างเดียว <laughs> ไม่ให้เหม็นคาว ต้มแปดนาทีก็พอค่ะ ต้มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแกะ ให้มันเย็นสักหน่อยจะแกะ นี่ป้าก็จะใส่น้ำปลาหมักไว้ ใส่เกลือแล้วเมื่อกี้ หมักไว้คืนนึงค่ะหมัก ใส่พริกไทยดำด้วยค่ะ อยู่นี่เจาะจงไม่ได้หรอก <laughs> เครื่องเทศเจาะจงไม่ได้ค่ะ มีอะไรก็ใส่ ไข่กับตัวปลา หมักกินพรุ่งนี้ค่ะ ต้มทั้งเกล็ดค่ะ นี่ แกเอาแต่เนื้อมัน คว่ำหน้าปลาลงนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ ง่าย เราไม่ต้องเสียเวลาขอดเกล็ดมัน เสร็จแล้วค่ะ ได้กระป๋องหนึ่งพอดี นี่ก็จะเอาไว้ทอดพรุ่งนี้ หมักไว้คืน ทอดปลากินกับน้ำพริกกะปิเพื่อนนำมาให้ค่ะ ดูครก ครกตำพริกป่นป้า นิดเดียว ป้าจะซุปมะเขือ ปลาทอดนี่น้ำพริกกะปิเพื่อนนำมาให้ แต่ป้าก็จะทำอย่างนี้นะ ครกป้ามันน้อย เหมือนอยู่นาเลยนะ กินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆในจอเรือนอาหารแล้วป้าวันนี้ กินข้าวคนเดียว ผักชีลาวสวยๆค่ะ ต้นหอม ซื้อร้านแขก อ่อมไข่ปลาใส่ ผักชีลาวต้นหอมหัวหอม ป้ากินอ่อม อ่อมไข่ปลากับขนมปังนะคะ ไม่ได้หุงข้าว นี่หัวไชเท้านะคะไม่รู้ของประเทศไหน มีแค่เนี้ย